สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน ของเจ๊แหม่ม ช่องหมามีเยอรมนี ถ้ารักเจ๊แหม่มก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ ดูดอกไม้สิคะสวยมากเลย เห็นแล้วก็สดชื่นใช่ไหมคะ ต้นเดียวมีดอกสีสันสวยงามตามธรรมชาติสวนที่บ้านนะคะ มันจะมีหลากหลายพันธุ์ขึ้นมา ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้า ซัมเมอร์ค่ะ แต่มีฝนตกบ้าง อากาศที่เยอรมันนี่จะไม่แน่นอนนะคะ <coughs> วันหนึ่งจะมีหลายฤดูมาก ร้อน หนาว ฝนตก แดดจัด แดดหาย พายุลมแรง อะไรอย่างเงี้ยมีหมดค่ะ ภายในหนึ่งวัน ซึ่งเราเดาไม่ได้หรือคาดคะเนไม่ได้เลยค่ะ วันๆ ดูดอกไม้ไป สวยๆงามๆนะคะ เพื่อนๆที่รัก คนเรานี่เนาะ ดูดอกไม้ก็ชื่นใจ ดูผลไม้ก็น่ากิน อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามีเขาก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ อันนี้มันออกลูก น่าทานมากเลยค่ะ เอาไปทานหลายรอบแล้ว แล้วแต่อารมณ์เขาค่ะ บางทีเขาก็อยากซื้อมา เมื่อก่อนมีเป็นสวนเลยที่บ้าน คุณพ่อปลูกสารพัดพันธุ์พืชผลไม้ด้วย เพิ่งมารื้อออกเมื่อปลายปีที่แล้วที่เจ๊ทำคลิปลงไปค่ะ เพราะว่าเขาดูแลไม่ไหว เจ๊ก็ไม่ได้เก่งงานเกษตรซะด้วยสิ แต่ว่ามีขอพื้นที่เก่าคุณพ่อแล้วล่ะว่าจะปลูกผักสวนครัวปีหน้าจะเริ่มลงนะคะ ไว้ ไว้ทานเองอะค่ะ ธรรมชาติสร้างมาเห็นไหมคะ ผึ้งตัวใหญ่มากมาทานน้ำหวานตามดอกไม้ต่างๆ อยู่กับธรรมชาติบำบัด ชีวิตก็มีความสุข โอ้ยดูสิคะ เห็นองุ่นไหมเป็นพวงๆเลย หน้านี้ปีนี้ดกมากเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่ตายหมดเลย เพราะว่ามันมีพายุเข้า แล้วก็ฝนตกตลอด มันก็เลยทำให้องุ่นไม่ออกผล เน่า ติดต้น แบบว่ามันแห้งแกร็นน่ะ มาปีนี้เห็นไหมคะ โอ้เขียวชุ่ม เจ๊แหม่มเด็ดไปสองสามรอบละ เอาไปตำค่ะ พริกน้ำปลาหวาน โอ้โห ท้องร่วงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคน ระบบร่างกายไม่ค่อยดี ทานอะไรเป็นนิดหน่อยก็จะมี ผลกระทบต่อการขับถ่าย ปีนี้ก็ คาดว่าจะรอให้สุกแล้วคุณแม่ก็จะเอาไปกวนเป็น พวกมาเมโลนี่ เอ๊ะ มาเมลาเนี่ย ก็คือเป็นแยมอะค่ะ <laughs> เพื่อจะเอามาทานกับขนมปัง ออกเยอะมากเลยเนี่ย ไม่เกิน สิ้นเดือนเนี้ย น่าจะออกสีม่วงแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง กินไหมคะเพื่อนๆ พ่อเห็นเจ๊แหม่มเดินตามสวนถ่าย ดอกไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมเรียกมาเก็บแอปเปิลในสวนที่มันหล่นลงมา แกบอกว่าแกมีความสุขที่ได้มาเก็บผลไม้กับเรา คุณพ่อเขาก็จะเอาไป ให้แม่เนี่ยเหมือนกวนอะปั่นแล้วก็กวน มันจะช่วยรักษา แก้ปวดเมื่อยต่างๆของร่างกาย แล้วตัวเขาก็ทานด้วย เป็นผลไม้ เพื่อสุขภาพ พ่อเขาเป็น คุณหมอสมุนไพร เขาจะรู้ทุกอย่าง เขาก็ ชอบทานอะไรที่มันเป็นยาเกี่ยวกับธรรมชาติมากกว่าเป็นพวกเคมี เจ๊ก็มาช่วยเขาเก็บ เพราะเขาก้มไม่ไหวอะค่ะ ขอเบลอภาพเจ๊แหม่มนะ พอดีนั่งไม่สุภาพ มันจะไม่เหมาะสมในการออกอากาศค่ะ คุณพ่อก็ชอบ ทำอะไรกับเจ๊แหม่มอะ บางทีเขามาทำคนเดียวอะ บางทีเขาทำได้ไม่ต้องก้มหรอก เพราะว่า เขาอะอยู่ไม่นิ่ง คือเป็นคนขยันอยู่แล้ว แต่ว่าก็ชอบเรียกเจ๊แหม่มมาทำด้วย เขาบอกว่าเขามีความสุขได้มาทำกับลูกสะใภ้ เราฟังแล้วเราก็ เออ ก็ ก็ ก็จริงอะ เราก็มีความสุขมาทำกับเขาเหมือนกัน <laughs> มาอยู่ที่นี่นะ ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ จากที่อยู่เมืองไทย เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆ เราก็ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขพอใจ กับสิ่งที่มีแค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากอะ เออ เรื่องที่เจ๊จะเล่าให้ฟังเนี่ยจะบอกว่า บางทีเราอะนะ ช่วยเหลือคนอะ เขาไม่ตอบแทนบุญคุณเราเนี่ย เราไม่เคยว่าเลยนะ แต่อย่ามาทำร้ายเรากลับแค่นั้นพอ ใช่ไหมคะ แต่ที่เจ๊แหม่มเจอเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอทำร้ายกลับแทบทุกคนเลย ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรให้เขา เนี่ยค่ะ ก็มาถ่ายผลไม้ให้ดูเหมือนเดิมเนี่ย ต้นแอปเปิลแดง นะ ต้นนิดเดียวแต่ลูกดกมากๆเลยค่ะ การที่เราช่วยคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามีมากมายนะ แอปเปิลสีแดง เป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ คุณพ่อสามีเขาเป็นหมอ สมุนไพร แล้วเขาก็รักษาคนมามากมาย บ้านหลังนี้ที่เคยอยู่กัน ก็เคยเป็นคลินิกรักษาคนมามากมาย แล้วตอนนี้เขาเกษียณแล้ว เขาจะรู้ว่าพืชผักชนิดไหนที่ มีคุณสมบัติที่ดี ต่อสุขภาพ เขาจะเอาไปปั่นนะ คุณแม่เอาไปปั่น แล้วก็ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ ปั่นแล้วก็ไปกวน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  แบบข้นๆ แล้วเราก็มาทานเล่นๆ เป็นเหมือนขนมหวานบ้านเราแหละ แต่เขา ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่เกลือเลย มันจะหวานจาก มันจะออกรสหวานเปรี้ยวจาก ผลไม้ ของมันในตัว เขาบอกแก้ปวดเมื่อยข้างหลังอะไรปวดแข้งปวดขาได้ เพราะเขาเห็น เราก็ปวดแข้งปวดขาตัวเขาก็ปวดแข้งปวดขาเหมือนกันค่ะ ก็เลยทำทาน เนี่ยลูกดกๆงามมากเลยค่ะ ต้นเตี้ยนิดเดียวแต่ว่าลูกดกจนกิ่งนี่โน้มลงมาแทบจะติดดิน เจ๊จะเล่าอีกเรื่องนึงให้ฟังค่ะ ก่อนที่จะมาแต่งงานที่เนี่ย สามีเขามีบ้านของเขา เป็นส่วนตัวเลย แล้วเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าแต่งแล้วก็ให้ขึ้นมาอยู่บ้านเขา สามีบอกเราก็บอกไม่เอาฉันไม่มาอยู่หรอกฉัน ไม่มาแน่นอนฉันไม่แต่งกับเธอหรอกเขาก็ถามกลัวอะไรเราก็บอกว่าก็ฉันมีพ่อแม่สามีที่เมืองไทยมาก่อนนะผัวเก่าฉันน่ะร้ายจะตาย ฉันน่ะจำจนตายเลยฉันไม่เอาแล้วเขาบอกว่าไม่เหมือนกันเธอมาอยู่บ้านฉันพ่อแม่ฉันน่ะใจดีแล้วเราก็อยู่คนละชั้นชั้นบนน่ะเมื่อก่อนมันเป็นคลินิกดูแลคนมารักษาแต่ว่าไม่ได้มานอนที่บ้านนะ ก็คือแยกชั้นไปจะมีห้องครัวมีอะไรเดี๋ยวเขาจะทำให้ใหม่หมดเลยไม่ต้องกลัวเธอลองมาอยู่ดูแต่ถ้ามันไม่ดีเหมือนอย่างเธอว่า เธอก็ ย้ายออกกับฉันเราจะไปอยู่ที่อื่นการซื้อบ้านของเราเองเอาไหม เราก็โอเคเชื่อสามีอ่ะตามนั้นแหละ พอมาอยู่จริงๆเชื่อไหม แรกๆเจ๊แหม่มก็เกรงเกรงนะ ที่ไหนได้ เหมือนได้พ่อแม่สามีเทวดาเลยไม่ได้ว่าชมนะคะ คือแบบมันเหมือนหน้ามือกับหลังมืออะ ทางเมืองไทยนี่ หลังมือมาทางนี้หน้ามือแบบ มันมัน อะไรนะนรกสวรรค์ <laughs> ขอเปรียบเทียบอย่างนี้นะคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่อยากจะพูดว่าเขาเป็นยังไงกับเรานะที่เมืองไทยอะแต่เปรียบได้ว่านรกสวรรค์เลยนะคะตอนนี้มาอยู่ที่นี่ชีวิตก็มีความสุขดีค่ะ